เจ้าหญิงโอลิเวีย ขั้นตอนการวาดเจ้าหญิงโอลิเวียนะคะ ผมเจ้าหญิงนะคะจะแบ่งเป็นตรงกลางให้มาร์กจุดตรงกลางไว้และวาดโค้งไปทางซ้ายกับทางขวา เจ้าหญิงจะมีปอยสั้นๆนิดนึงนะคะ ให้เพื่อนๆลากลงมาแบบนี้ และโค้งกลับขึ้นไป ลากลงมาและโค้งกลับขึ้นไป เสื้อของเจ้าหญิงนะคะ ลากเส้นตรงลงมาแบบนี้ ให้มาชิดกับฝั่งนี้ แล้วก็โค้งลงมาตรงกลางค่ะ โค้งกลับขึ้นไปเป็นเกาะอก แล้วก็ลากมาติดกัน เติมแขนเสื้อให้เจ้าหญิง แขนเสื้อเจ้าหญิงจะเป็นระบายนิดนึงนะคะ ให้ลากเฉียงออกไป แล้วก็เป็นระบายผ้านิดนึงค่ะ ทางด้านซ้ายแบบเดียวกันเลยนะคะ เสร็จแล้วมาเติมกระโปรงชั้นแรกก่อน โค้งลงไปที่จุดแรก แล้วก็วาดโค้งกลับเข้าไปที่ตรงกลางใต้โบนะคะ ทำเหมือนกันเลยในด้านขวา กระโปรงชั้นต่อไปเราก็ลากลงมา ไปจุดที่2 แล้วก็ทำเป็นคลื่นค่ะทุกคน เอาที่ทุกคนชอบใจเลยนะ ชั้นที่3 ก็ทำเป็นคลื่นแบบเดียวกันเลย แล้วก็กระโปรงชั้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะวาดเป็นเส้นตรงค่ะ แล้วเราก็มาเติมผมยาวๆของเจ้าหญิงกัน ลากลงมาแบบนี้ ทั้งสองข้างเลย เรียบร้อยค่ะ เจ้าหญิงโอลิเวียของเราวาดง่ายมากๆ พอเสร็จแล้วเราก็มาตัดเส้นเจ้าหญิงโอลิเวียกันนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆตัดเส้นเสร็จแล้ว เราก็มาลงสีให้เจ้าหญิงโอลิเวียกันนะคะ